ตัวเน้นแมนยูเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้เลยนะครับผมเห็น line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเมื่อคืนนี้เป็นชุดเล็กครับคุณผู้ชมก็แอบตกใจเล็กน้อยนะแต่ก็ทำให้ไม่ผิดหวังนะครับผมได้ชัยจากลีดยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 0-2 นะครับผมถือว่าหวานเจี๊ยบเลยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับผมท้ายคลิปเรามีของดีนะครับผมส่วนคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลกระชับมิตรนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเนิร์นแบร์กนะครับผมทีมจากลีกรองเยอรมนีครับคุณผู้ชมครับพบกับอาร์เซนอลนะครับผมทีมรองจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับผมถ้าพูดถึงความสามารถของทั้ง 2 ทีมครับผมศักยภาพเนี่ยต่างกันพอสมควรครับคุณผู้ชมครับทางด้านของอาร์เซนอลคาดการณ์ตัวนักเตะในคืนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นชุดหลักเลยก็ว่าได้นะครับผมและก็จะได้เห็นฮาแวร์ทซ์นะครับผมประเดิมเกมแรกให้กับอาร์เซนอลในคืนนี้ครับสถิติของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้เลยว่าอาร์เซนอลยังคงเหนือกว่าอยู่เยอะครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านเนิร์นแบร์กเองเนี่ยยังเก็บชัยไม่ค่อยได้ครับคุณผู้ชมครับ head to head นะครับผมในการเจอกันล่าสุดในคลับกระชับมิตรเมื่อปีที่แล้วอาร์เซนอลเป็นฝ่ายบุกไปได้ชัยในบ้านของเนิร์นแบร์กด้วยสกอร์ 3-5 ครับผมถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรครับสำหรับคืนนี้นะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับคุณผู้ชมครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวอาร์เซนอลนะครับผมรับรองหวานเจี๊ยบแน่นอนครับ ย้ายสำมะโนครัวมาเป็นครอบครัวเดียวกันร่วมสนุกรับเสื้อแท้ได้ทุกคนครับ